วันนี้พามาดูความเก่า เก่า เก่า <laughs> เก่าและเก่า <laughs> เก่ามาก นี่ สนิมขึ้น ไม่อยากจะเชื่อว่า เขายังใช้งานได้อย่างเป็นอย่างดี อ่า เป็นอย่างดีเลยแหละ อันนี้คือแทรกเตอร์ที่เขาใส่สำหรับแบบ ในครัวเรือนหรือว่าใส่แบบ สถานที่หรือว่าพื้นที่ที่ จำกัดบ่ใหญ่อ่า ประมาณนี้เฮ็ดสวนผักสวนครัวหรือว่าเฮ็ดอีหยังที่มันแบบ พื้นที่บ่หลายอหยังประมาณนี้แหละ นี่คือลักษณะของคาด คาดพอแต่เขาไถกลบปุ๊บ เฮาก็ใส่คาดตัวนี้แหละ คาดเอาเศษหญ้า คาดเอาเศษหญ้าออก สบายสบายเลยอ่ะ ง่ายมาก ประมาณนี้ อันนี้คือรุ่นน้อยเนาะรุ่นกระจิ๋วหลิวรุ่นเล็ก อ่า บัดนี้ก็สิมีแนวคาด มีรถ แทรกเตอร์อีกรุ่นหนึ่งที่เป็น อ่าแทรกเตอร์รุ่นคาดรุ่นใหญ่ใส่พื้นที่เป็นร้อยๆไร่จังซี้ประมาณซี้เขาก็จะใส่แทรกเตอร์อีกรุ่นหนึ่งอันนี้คือ รุ่นฉบับครอบครัวก็จะประมาณนี้